มสำหรับสายพะเนียดนะมองหาพะเนียด FC นะ ที่สนใจพะเนียดอันนี้คือปรับระดับของช่างนัดนะชานเดียวปรับระดับ ดอกบัวเอ็นหลังนะครับสนใจทักนะครับ อันนี้พร้อมส่งดอกบัวเอ็นหลังดูด้านล่าง อันนี้งานปรับระดับพร้อมส่งดูครับ นี่ครับ นี่ครับงานปรับระดับของช่างนัดนะชานเดียวนี่ครับ เราปรับได้เลยครับจะต่อเนี่ยปรับได้เลยไม่ต้องใส่สลัก ไม่ต้องกดครับง่ายแก่การปรับนะครับนี่ครับ สนใจทักอันนี้งานปรับระดับนะของช่างนัดนี่ สนใจ นี่ครับ หนึ่งตัวนี่ครับงานปรับระดับ ถ้าจากต่อตรงก็ดึงขึ้นตรงเลยนี่ครับ นี่ครับ ถ้าอยากต่อตรงดึงขึ้นตรงแค่นี้ก็เป็นชานเดียว นะ อันนี้ประดูส้มนะ อันนี้ประดูส้มพร้อมส่งครับ ตัวที่หนึ่งปรับระดับ ผ่านไป ตัวที่สองก็ปรับระดับเหมือนกันชานเดียวนี่ครับ หน้าตานี่ดูข้างล่างนี่ครับกว้างครับ ปรับระดับชานเดียวนี่ครับอันนี้ อกประดูส้มปลายพะเนียดนี่ไม้พยุง นี่ครับต่อเนี่ยลูกครึ่งลูกครึ่งครับสองไม้ผสมกัน นี่ครับ ข้างหน้าเป็นพญาพยุงนะสวยมากครับนี่ครับ สนใจทัก นี่ครับชานเดียว ปรับระดับนะสำหรับคนสนใจ ถ้าอยากจะปรับได้เลยเนี่ย ถ้าต้องการปรับได้เลยไม่ต้องใส่สลักครับรุ่นนี้ ปรับตรงได้เลย สนใจทักครับนี่ครับไม้สแกครับคอนเนี่ย สวยมาก สองใบบล็อกเดียวกันนะครับความใหญ่เท่ากันครับ ประดูส้มผสมไม้พยุงอันนี้ประดูแดงครับนี่ครับ ชอบสไตล์หน้าชานตัวนี้หน้าชานจะเป็นอย่างนี้นี่ครับ ครึ่งเหล็กอันนี้ครึ่งเหล็กครึ่งไม้ อันนี้ไม้ ทั้งแท่งครับตัวนี้ไม้ทั้งแท่งนี่ครับ ไม้ทั้งแท่ง นี่ครับ ไม้ทั้งแท่งเลยสนใจทัก ปรับระดับนะครับ สองตัวแล้วครับวันนี้พร้อมส่ง ไม้เศร้า ตัวนี้10 เมตรคูณ2ตัวนี้10 เมตรเข้ามาแล้ว10 เมตรก็เข้ามาแล้ว อันนี้8 เมตร อันนี้8 เมตรครับเนี่ย8 เมตร สนใจทัก หัวเศร้าก็มีนะครับ นี่หัวเศร้า อันนี้ชิงชันนะครับ นี่คือไม้ชิงชันลายสวยมากนะ FC ส่งมาให้ทำครับ ลูกค้าส่งมาให้นะ ต้องการชิงชัน เดี๋ยวดูว่าเสร็จจะหน้าตาเป็นยังไงชิงชัน ชุดนี้ชุดต่อไปอีก5 ตัวนะครับ นี่ครับ ชุดต่อไปจะขึ้นวันนี้ ประดูแดงไม้สัก ไม้สัก2ประดูแดง2ไม้ชิงชันหนึ่งชุดต่อไปจะขึ้น5 ตัว นี่ครับ นี่ครับ ลาไปด้วยคอนบน2 ตัว2 ตัวสวยๆเลยนี่ครับคอนเอ้ยไม่ ปรับระดับครับ